สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ครับ ช่อง YouTube นะครับแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร หลัก 10 บนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรนะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะเป็นสูตรระยะสั้น นะครับ เดินมา5งวดนะสมาชิกนะ สูตร A นะ เดินมา5งวด สูตร B ก็เดินมา5งวดนะเป็นสูตรระยะสั้นๆ10บน เน้นๆเลยนะครับ มัน5งวดนี้นะครับชนกันทุกงวดนะฮะวิธีคิดวิธีทำ2สูตรนี้ต่างกันนะฮะแต่ ได้เลขตัวเดียวกัน นะครับเดี๋ยวผมจะแจกสูตรช่วงท้ายๆนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ หวยสัญจรโคราชนะครับ มันชนกันอีกฮะหลัก10บนชนกันตัวเดียวอีกนะฮะส่วนจะชนกันตัวไหน ก็ฝากสมาชิกนะครับติดตามให้มันจบ ผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำนะ ช่วงกลางๆช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่นะครับ จะเข้าไปดูสูตรนะครับยังไงผมก็ <coughs> ฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อนะครับ ช่องแอดทอนนะครับนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มี กำลังใจได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะสำหรับสูตรนี้ นะครับผมขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ในช่องแอดทอนนักคำนวณเท่านั้นในช่อง YouTube เท่านั้นถ้าไปเห็นตามเพจ นะครับก็ นอกจากมันจะมีเพจของผมเพจจริงๆก็คือเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจ ถ้าไม่ใช่ชื่อเพจอ่านดูชื่อเพจนะครับ ถ้าไม่ใช่ชื่อเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจนะครับก็แสดงว่า นะครับเป็นเพจที่มาดูดเอาคลิปผมในช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ไปลงฉะนั้นก็อย่ารายงานเพจ ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับใครที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็ ช่วยแจ้งรายงานทาง Facebook ด้วยก็แล้วกันครับ มาฟังคำเตือนฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาเข้าสูตรกันฮะงวด ที่1ฮะสูตร A ได้เลข1ฮะสูตร B ก็ได้เลข1ชนกันที่เลข1ฮะหลัก10บน พดออก8 1 2นะครับ หลัก10ฮะมาที่หลัก เลข1มาที่หลัก10บนนะครับเลข1มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่1นะครับ10บนตัวเดียวนะครับมาที่10บนนะครับ มาต่อกันงวดที่2ฮะ10บนตัวเดียวสูตร A สูตรที่1ในคลิปนี้นะครับ ได้เลข0ฮะสูตรที่2ในคลิปนี้ก็ได้เลข0ฮะ ก็ดอก202นะครับก็หลัก10บนฮะ ก็ชนกันที่เลข0งวดที่2นี้ก็มาที่หลัก10บนนะครับมาที่หลัก10บน ถูกงวดที่2นะครับ10บนระยะสั้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบเลขตัวนี้นะฮะงวดสัญจรนะฮะหลัก10บน เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งรู้ผลฮะว่าตัวไหนที่ผมชอบมันชนกันแค่ตัวเดียวเหมือนเดิมฮะ เอางวดสูตรที่3สูตร A ได้เลข4ฮะ10บนสูตร B ได้เลข4เหมือนกันฮะผลออก4 4 6เลข4ฮะมาที่หลัก10แถมหลักร้อยด้วยก็เอาเฉพาะหลัก10นะครับ ถูกเป็นงวดที่3ครับ10บน ตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรเน้นๆเลยนะ เอามาต่อกันงวดที่4ฮะ งวดที่4 10บนตัวเดียวนะเทียบชนกัน2สูตรนะฮะ สูตร A ได้เลข5สูตร B นะครับก็ได้เลข5ฮะ ผลออก9 5 1นับ ก็เลข5ฮะตัวชน มาที่หลัก10บน ครับ ใครชอบแนวนี้ นะครับแนววัดดวงแนวนี้นะครับ ก็ ต้องดูตัวเลขก่อนนะครับ ให้สมาชิกดูที่ตัวเลขนะฮะจับจุดที่ตัวเลขนะครับ สูตรมันมีหลายร้อยวิธีคิดนะครับ ส่วนตัวเลขมันจะถูกออกมาแล้วมันจะถูกใจตัวเราเองหรือเปล่าอันนี้สมาชิกพิจารณาดีๆนะสมาชิกนะ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาสูตรที่1สูตร A ได้เลข9สูตรที่2ก็ได้เลข9งวดที่ผ่านมาผมก็ฟัน9ฮะแต่เอาไปไว้ที่ หลักหน่วยฮะงวดที่ผ่านมานะครับ รูดนะครับไม่มี09 39นอกนั้นมีหมดฮะรูด9 ครับ อันนี้ก็คือประจำช่องนะ วิ่ง9ตัวเดียววันที่ผ่านมาวางไว้ที่หลักหน่วยมันก็มาที่หลัก10นะ ไอ้พูดถึงชุดสรุปผมประจำช่องนะ ทีนี้นะครับไปดูหลัก10บน งวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้เลขตัวไหนนะไปดูกันฮะสมาชิกนะไปดูกัน พร้อมวิธีคิดนะครับแล้วก็พร้อมวิธีทำนะครับ เอาไปดูสูตรที่1กันก่อนนะครับ วิธีทำอันนี้สูตรที่1นะ10บนนะอันนี้สูตรที่2 10บน วิธีทำ10บนสูตรที่1ตัวเดียวนะครับนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง นะครับ มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง มาบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ5บวก5ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก2นะครับก็ลงท้ายเลข2 2บวก2ลงท้ายเลข4ครับ4บวก4นะครับลงท้ายเลข8 8บวก6นะครับลงท้ายเลข4นะครับ4บวก6นะครับลงท้ายด้วยเลข0ครับ0บวก3คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลข3 10บนสูตรที่1นะครับได้เลข3นะครับสมาชิกนะได้เลข3เอาไปต่อกับ10บนสูตรที่2นะสูตรระยะสั้นตัวเดียวเหมือนกันนะครับ วิธีทำนะ นำหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลักหมื่น2ครั้ง ครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยบน อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง นะไฟทำไมมันกระพริบกระพริบวะ บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่นะครับสมาชิกนะถ้าผมพูดตำแหน่งผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ ไฟมันตกแล้วเป็นกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย ยิ่ง ไม่ค่อยสว่างอยู่ด้วย นะ เอามาบวกฮะกันดูนะครับ5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก4นะครับลงท้ายเลข8นะ8บวก7ลงท้ายเลข5นะครับ5บวก9ลงท้ายด้วยเลข4นะครับ4บวก9คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข3เหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ งวดนี้นะครับผมชอบเลข3ที่ หลัก10บนนะสมาชิกนะผมชอบเลข3ที่หลัก10บนตามสูตรนี้เลยถามใจตัวเองนะสมาชิกตอนนี้สมาชิกที่เข้ามารับชม สูตรวิธีคิดวิธีคำนวณในช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ถามใจตัวเองว่าชอบเลข3ไหมถ้าไม่ชอบเหมือนผมมองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะอย่าเสียเวลาแคปสูตรไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านจะเป๋ไปเปล่าๆนะครับเอาตัวที่ท่านชอบนะครับส่วนตัวผมชอบเลข3นะครับผมก็เลยนำสูตรที่มีเลข3มาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับใครชอบเหมือนผมจัดไปนะครับใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ3กับ3ทั้งงวดนี้10บนนะครับ ชอบจัดขัดผ่านนะครับงวดประจำวันที่ 1/12/66 รอลุ้นกันจะมีเลข3ที่หลัก10บนหรือเปล่าชนกัน2สูตรอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตาม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ